อยู่แค่นั้นอยู่แค่นั้น
อ่ะถ่ายกี้ก่อนถ่ายกี้ถ่ายกี้
มาสิ โผล่มาสิ
แล้วไม่ถ่ายหมาล่ะ โอ๊ย นี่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  ถ่ายกับหมาเหรอ
อืม
นู่นนู่นกี้นู่นนู่นนู่น ถ่ายแล้วเหรอ
บรรยากาศน้ำท่วม หมู่บ้านพฤกษาBวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ซอย ยี่สิบเจ็ดทับห้า วันนี้ น้ำเริ่มลดลงประมาณหนึ่งเซน เป็นวันแรกที่น้ำเริ่มลดลง หลังจากท่วมมาเป็นเวลาสิบกว่าวัน